สวัสดีตอน1 ทุ่มค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แป้งชมสอนน้องๆนะคะทำ quest ล่วงหน้านะคะ ใน map บีทจุยไปแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูด้วยนะคะเพราะคืนนี้จะมีของฟรีมานั่นเองนะคะใน map นั้น และคลิปนี้นะคะจะเป็น Valkyrie สีแดงอันนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ 2,000 ชิ้นของลดน้อยมากเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง
และการที่น้องๆนะคะจะเข้าไปเล่นแบบนี้ได้น้องๆจะต้องมีไมค์และต้องเปิดไมค์เล่นนะคะ ไม่งั้นจะไม่สามารถเล่น map นี้ได้
เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูนะคะ ว่าวิธีการเล่นเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง
อย่างที่แม่ชมบอกนะคะน้องๆต้องทำการเปิดไมค์ก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรก็ไปทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วให้น้องเนี่ยเรียกรถไฟออกมานะคะ เราจะต้องใช้พลังเสียงของเราหรือการพูดของเราไม่ว่าจะร้องเพลงแหกปากนะคะ หรือพูดอะไรก็ได้นะคะน้องๆให้เสียงของเราเนี่ยทำให้รถไฟของเราเนี่ยแล่นไปข้างหน้าได้ เมื่อมาถึง checkpoint อันแรกนะคะ เราจะไปด่านที่2การมากด checkpoint ตรงนี้ก่อนนะคะ มายืนกระโดดกระโดดตรงนี้ก่อนก็ได้เพราะน้องๆไม่ทำการ checkpoint เนี่ยน้องๆเล่นด่านที่2ไปนะคะน้องๆตายเนี่ยต้องกลับไปที่ด่าน1ใหม่นะคะซึ่งด่านที่2ความยากเนี่ยมันจะมีการที่แบบค้อนมันควงนะคะ ระวังโดนค้อนนะคะพอน้องๆโดนค้อนตีปั๊บน้องๆก็คือรถแตกเลยนะคะ และเมื่อถึงเส้นชัยนะคะ ในด่านที่2แล้วทำการ checkpoint เพื่อเรานะคะจะเล่นในด่านที่3คือด่านสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งด่านนี้นะคะมันจะมีความยากตรงมันจะมีทั้งค้อนกับใบเลื่อยนะคะน้องๆสังเกตดูว่าใบเลื่อยเนี่ยมันสามารถมุดลงไปข้างล่างได้ให้น้องๆเนี่ยผ่านตรงนั้นนะคะเพราะน้องๆวิ่งตอนใบเลื่อยมันยังอยู่ด้านบนเนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยรถพังแบบพี่แป้งชม
ซึ่งพี่นะคะเล่นให้น้องดูแค่ประมาณ 3 ด่านนะคะ น้องๆจะต้องไปต่อเองในด่านที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะคะ จนกว่าจะสุดทางที่ไม่มีทางไปต่อจะมีของฟรีให้น้องกดรับอยู่ใครที่อยากได้นะคะทำตอนนี้เลยนะ